โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมมันจะหมุนติ้วติ้วขนาดนี้ นี่สินะ การกดบัตรตอนอยู่ต่างประเทศ มาถึงแล้ว
และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ EP 02 นนท์จริงๆจังๆ อยากจะบอกว่าปีนี้เขาจัดยิ่งใหญ่อลังการมากค่ะ ปีนี้จัดที่ Impact เลยนะ อยากจะบอกว่าคนเยอะมาก และนี่ค่ะคือของที่เขาจำหน่ายหน้างานนะ อยากจะบอกว่าน่าซื้อทุกอย่างเลย และนี่คือแผ่นไวนิลเพลงแล้วก็แท่งไฟนะคะที่เรา pre-order ไว้ และคนนี้เขาก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ แต่งจัดเต็มมากตั้งแต่เสื้อ World Tour นะคะที่มีแค่ 1,000 ตัวค่ะ แล้วก็ถุงเท้านะคะ และที่สำคัญคือก่อนเข้างานเขาก็ต้องเตรียมแท่งไฟให้พร้อมค่ะ
และวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ เราก็จะมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์นนทนนท์ค่ะ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงาน
ไม่มีทางยืนอยู่อีกแล้ว ยืนอยู่เฉยๆคำถามที่ฉัน
Mitsubishi Electric Mr. Slim Present NONT EP 02 So Serious จริงๆจังๆคอนเสิร์ต นี่คือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ แน่นอนนะครับหวังว่าพวกคุณน่าจะหลบ spoil กันมาไม่มากก็น้อยนะครับ เราปฏิเสธไม่ได้เราอยู่ในยุคที่โซเชียลมีเดียเราเร็วมากๆนะครับ แล้วผมก็คิดว่าน่าจะโชว์เหมือนเมื่อวานแล้วฮะ ใครที่มาดูแล้วเมื่อวานเนี่ยโดยเฉพาะคนที่บินมาจากต่างประเทศ มาจากต่างจังหวัด แล้วมาดูรอบเมื่อวานไปแล้ว แล้วก็ดูอีกรอบนึงเผื่อว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ คุณสามารถเข้าห้องน้ำในท่อนที่คุณคิดว่าใช่ได้เลยนะครับ เราไม่ว่ากันนะครับ มันจะลำบากเกินไปถ้าเกิดว่าเราจะเล่น2วันโดยที่โชว์ไม่เหมือนกันเลย ผมต้องจำ2คอนเสิร์ตนะครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ และนี่คือสีหน้าของผู้โชคดีที่กดบัตรทันใน9นาทีนั้นในรอบสุดท้ายนี้นะฮะ ว้าวศิลปินที่ประสบความสำเร็จน้อยที่สุดในศตวรรษนี้นะครับ แต่ว่าก็พอเป็นเคสตัวอย่างได้ว่า คุณจะเห็นได้ว่าอะไร มันมีมือไม้ตลอดเวลา อันนี้ผมพอเข้าใจเพราะนักร้องคนนี้เบ้าหน้าเขาไม่ได้ดีอยู่แล้วแต่แรก เขาเลยเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเขาก็จะเอามือมาวางไว้ แต่มันก็ดูเป็นนักร้องขึ้นมา โพสของการหันข้างมันต้องหันข้าง15องศา เพราะว่าหน้าตรงอ้วนนึกภาพวะ ก็หันข้างช่วย save มีถ้ามีเพื่อนก็ให้เพื่อนยืนบังแล้วอะ แต่อันเนี้ยศิลปินเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องยืน pose หันข้างนี่ ประมาณนี้ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วมันเป็นอะไรทำไมมันเอามือโผล่ใส่หน้าทุกรูปเลยอะ แต่เอาเป็นว่านี่คือความพยายามในการจะเป็นศิลปิน นี่คือ choice ข้อแรก ทางขวาทางขวา เพี้ยน เพี้ยนแบบ เพี้ยนหนักเลยเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนจนเพื่อนแบบเอียงตัวออกเลย ถ้าเธอรู้ว่าฉันรัก ไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันกันแล้วเลย รู้สึกเจ็บที่ยังเสียใจ It's a new love, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. And I feel
สุขเพียงได้เจอใน จินตนาการ ไม่มีทางที่ฉันจะลืมถึงเรื่องร้ายๆในวันที่เราจากกันและเรื่องดีๆที่ทำให้รู้ว่าช่วงเวลาเหล่านั้นมันช่างสวย ฉันจะไปหา เธอ อยู่ที่ท้องทะเล ไม่ใช่ไหมว่าเราต้อง ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน เข้าใจ
เปิดจองบัตร 5 นาที บัตรขายเกลี้ยง 2 รอบนะฮะคุณผู้ชมครับ แน่นอนครับไม่ใช่ใครที่ไหนของนนทนนท์ฮะคือจริงๆต้องบอกแบบนี้นะนนทนนท์เองเนี่ยเขาติดต่อผมมานะเขาบอกว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเหมือนกันเขาอยากให้ผมมาสัมภาษณ์เขาเพราะเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดูจริงจังมากขึ้นแต่พอเชิญมาไม่มาบอกเนี่ยฮะอยู่ Impact อีกแล้ว Impact เมืองทองนะฮะบอกว่าตอนนี้คนไปเยอะมากผมก็ไม่เห็นภาพเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้ดูภาพกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะเอาขอภาพหน่อยทีมงาน โอ้โธ่ ไม่ใช่ นี่มันงานวัดนี่มันนนทบุรีผมขอนนทนนท์เอาขอดูแบบชัดๆเอาเหมือนกับอยู่ในเหตุการณ์จริงอะเอาขึ้นมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งลูกชายกันแล้วกันนะครับ กำนันนนท์เอาขอคุยด้วยหน่อยนะฮะ น้องชายกำนันนกเมื่อวานนี้เราคุยกันไปแล้วทีนึง
ภาพกีฬาสีลอยมาเลย
ผมไม่มีกำนันนำหน้านะฮะ
นะโอเคนนท์สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับพี่หนุ่ม
เชิญครับนนท์ครับเชิญครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ
โอ้ดีใจมากนะครับ
จริงๆวันนี้ไม่ใช่คิวพี่นะ
จริงเหรอฮะ
ใช่ฮะ
ไม่เป็นไรแล้วครับเมื่อวานก็มาแล้ววันนี้มาอีกสักวันหนึ่งนะครับ
นะครับ แต่เมื่อวานนี้คือพี่มาคุยกับนนท์ไปเนี่ย
ยิน ครับ
คือหลายคนบอกว่า ยับครับนาย
ไม่ยับไม่ยับ
ฮะ
ผมเนี่ยคือผมจำเป็นต้องมีพี่มากๆพี่เนี่ยเป็นเหมือน symbolic ที่ผมอยากขอความช่วยเหลือมากเรื่องของความจริงจังต่างๆก่อนหน้านี้เนี่ยขออภัยด้วยผมติดต่อไปเนี่ยก็คือกะว่าจะไปโปรโมทคอนเสิร์ตนี่แหละครับแต่ว่าบังเอิญว่า
ครับ
คอนเสิร์ตมันขายหมดพอดีฮะ ใช่ เดี๋ยวถ้าเกิดพวกคุณเฮตอนนี้มันจะดูหน้าหมั่นไส้มากๆเลยนะฮะ คือเอางี้พอบัตรมันขายหมดอ่ะผมก็มานั่งคิดว่าเอ้ยผม ไปหาพี่หนุ่มดีไหม
นนท์ต้องไปออกสักครั้งหนึ่ง เชื่อพี่
ผมเห็นหลายๆคนที่ไปทุกวันนี้ยังไม่มีใครพ้นศาลเลยนะครับพี่หนุ่มครับ แต่ว่าก็ถ้าเดี๋ยวมีโอกาสผมจะพยายามไปแต่ครั้งนี้รบกวนมาที่นี่เลยเพราะว่ามันถึงวันเล่นพอดีนอกเหนือจากเรื่องของการฝากตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ยผมมีเรื่องที่ผมหนักใจแล้วผมรู้สึกว่านี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมเชิญพี่หนุ่มมาวันนี้ครับ
ยังหนักใจอยู่
ครับ
ยังหนักใจอยู่
หนักใจครับ
เรื่องของความซีเรียสเครียดที่รู้สึกว่าตัวเองต้องจริงจัง
คือผมอะรู้สึกว่าคนไม่ค่อยมองว่าผมจริงจังเลยครับ ผมมาอยากจริงจังให้เขาเห็น ผมมันนึกถึงพี่หนุ่มผมไม่แน่ใจว่าในนี้ทุกคนเจอพี่หนุ่มครั้งแรกเนี่ยในบทบาทไหนหนุ่มหล่อเลยเป็นดารานักแสดงมากความสามารถ ผมเจอพี่หนุ่มชิ้นงานแรกที่ผมเจอพี่หนุ่มเนี่ยคือตอนที่พี่หนุ่มเล่นหอแต๋วแตกครับ แล้วคือผม
เดี๋ยวไอ้นั่นมันบอลเชิญยิ้ม คนละคน
อ๋อผมอาจจะจำผิดแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยคือผมเห็นได้ว่าพี่หนุ่มเนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองจากวันนั้นกลายมาเป็นคนข่าว ที่เรียกได้ว่าเป็นผู้ทรงอิทธิพลอีกคนหนึ่งในหน้าสื่อเลย มีความน่าเชื่อถือมีความน่าเคารพ มีความจริงจังเนี่ยแค่อุ๊ยอย่างเงี้ยคนยังสะดุ้งตามหมดเลยอะ
อยากได้แบบนั้น
ผมอยากให้คนแบบเชื่อผมว่าผมเป็นนักร้องอะไรครับมีความจริงจังอยู่ในนั้นหรืออยากทำให้บทบาทเนี่ยมันจริงจังขึ้นมาอีกพี่หนุ่มเลยมาปรึกษา
อยากแบบ เวลาพี่อุ๊ย อุ๊ย
มันต้องอย่างนี้ด้วยไหมอุ๊ย
อย่างนี้ใช่ไหม อุ๊ย
หรือว่ามันต้องอุ๊ย หรือยังไงดีฮะ
แล้วแต่เรื่องราว
มันมีขั้นตอนอะไรไหมพี่สมมติว่าผมจะทำไล่ไปอย่างเงี้ย
แต่บางอุ๊ยของพี่เนี่ยก็เป็นอุ๊ยที่เสแสร้งเหมือนกันนะพี่เนี่ย
ยังไงฮะ
บางทีก็มีแบบอุ๊ยแบบอุ๊ยเสแสร้งแบบอะไรอย่างนี้บ้างเหมือนกันนะ
อ๋อก็คือต้องมีบ้าง
มีบ้างมีบ้างแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดว่านนท์ต้องการความจริงจังนี่
ครับ
ง่ายมาก พี่ สามารถสอนได้
มันมีเยอะไหมอะพี่หนุ่มมันมีเยอะผมว่ากังวลมาก
คือ 3ข้อ3เรื่องอย่างที่เมื่อวานนี้เรามีการพูดคุยกันเอาไว้แล้ว
ครับ
วันนี้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่สัญญากับพี่อย่าง
ครับ
อย่าเล่นพี่หนักมากอย่างเมื่อวาน
ไม่มีแน่นอน
ไม่มีนะ
ไม่มีแบบเมื่อวาน
ไม่มีนะ
ไม่มีแบบเมื่อวาน
ขอเสียงกับเมื่อวานนี้ ใครที่มาดูที่นี่บ้างฮะมาที่นี่บ้างเมื่อวานมีไหมขอเสียงหน่อยดิ
โอ้
เมื่อวานนนท์เขารังแกพี่หรือเปล่า
ไม่นะ
เมื่อวานพี่ทำได้ดี
ไม่บอก ไม่รังแก
เมื่อวานพี่ทำได้ดี เหรอทำได้ดีทำได้ดีเราทำครั้งนี้เหมือนครั้งแรกครับมันมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างมันเยอะไหมอะพี่เอางี้ดีกว่าผมพี่ไม่ต้องกังวลผมไม่แกล้งพี่แน่นอน
นี่มาในถิ่นนนท์นะดูดิแฟนๆนนท์บอกว่าไม่รังแกไม่รังแกพี่ทักวันมึงไปโหนกระแสแล้วมึง
แล้วพี่จะคิดว่าผมจะไปเหรอครับ ผมก็เลยชวนพี่มาที่นี่ยังไงล่ะครับ
โอเค
ครับผม
หยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ เพียงใด ฉันก็คงต้องฝืน ต่อไป
ผมได้ใกล้พวกคุณมากกว่าที่ผมคิดไว้นะครับเนี่ยขอบคุณมาก
พวกเธอก็คือ ประธาน บริษัทกันทั้งหมด
อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้
เธอสบายดีไหม
อยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน ชีวิตเธอเป็นไง คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ทุกครั้ง หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจก็ฉัน
ผมรักพวกคุณมากๆเลยขอบคุณมากนะครับ คุณยังเป็นจุดมุ่งหมายแรกทุกครั้งที่ผมตื่นมาทำงานขอบคุณมากแล้วเจอกัน EP ต่อไป